สวัสดีนะครับ วันนี้ Sakana San จะมาแปะสติ๊กเกอร์ให้ดูกันนะครับ ว่าจะแปะกันยังไงเผื่อบางท่าน ยังไม่เคยลองแปะนะครับ เดี๋ยวเราจะ นี่ก็คือตู้ที่ขัด คลิปที่แล้วนะครับ แล้วก็ ทำความสะอาดกระจกกันหน่อยนิดนึง อุปกรณ์ที่ควรมีนะครับ ที่รีดน้ำนะฮะ เราจะเปลี่ยนเป็นสติ๊กเกอร์ขาวนะครับ อันนี้สติ๊กเกอร์ขาวนะครับ น้ำยาเช็ดกระจกเจือจางกับน้ำนะครับ อย่าเอาน้ำยาเช็ดกระจกล้วนๆนะครับ ต้องไปเจือจางน้ำเปล่ามานะครับ หรือจะใช้เป็นน้ำเปล่าก็ได้ แต่ว่าบางทีรู้สึกมันจะไม่ค่อยลื่น ก็พรมน้ำลงไปตรงที่เราต้องการจะติดสติ๊กเกอร์นะครับ อันนี้ก็คือด้านหลังตู้ แล้วเราก็เริ่มแกะ ถ้าตู้24นี่จะทำคนเดียวได้ แต่ถ้าตู้ใหญ่ๆ ก็จะต้องมีคนช่วยนิดนึงนะ เราก็พ่นน้ำลงไป เวลาเราแบะมาแล้วเราก็พ่นน้ำไปด้วยนะครับ ระวังนะครับ อย่าให้พับมาโดนกัน แล้วก็พรมน้ำพ่นน้ำไปให้มันทั่วๆ แบบนี้นะฮะ แล้วก็วางทาบไปแบบนี้ แล้วก็เอาที่รีดน้ำมารีด ไอ้ตรงที่เกินเดี๋ยวเราค่อยมาตัดทิ้งนะ เดี๋ยวค่อยมาตัด รีดจนเรียบนะครับ ติดไม่ฉากเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขยับหน่อย เวลาขยับก็ต้องพ่นน้ำเข้าไปหน่อยนะ รีดจนมันเรียบติดไปกับตู้นะครับ เดี๋ยวเรารอแห้งแป๊บหนึ่งแล้วเรามาตัดตรงที่มันเกินออกนะครับใช้คัตเตอร์คมๆตัด สองด้านเดี๋ยวเราค่อยมาตัด นะฮะ รอมันแห้งสักพัก รีดให้มัน เรียบ โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาตัดนะครับรอสักพักหนึ่ง เดี๋ยวเราจะตัดเลยนะครับ ตัดสติ๊กเกอร์ ก็ตัดไปตามมุมกระจกเลยนะครับ อุ้ย เดี๋ยว มีดมันไม่นี่ ต้องทำมุมอย่างเงี้ยแล้ววืดไปเลยนะครับ เพราะเวลาตู้เราเจียขอบนะครับ อันนี้คือตัดไปตามสันกระจกมันก็จะลืดไปเลยนะ เรียบร้อยนะครับ เราก็ยกระวังระวังนะครับ ไปวางนะครับ ก็ได้แล้วนะครับ ไม่ยากนะครับ ติดสติ๊กเกอร์เอง ทำครั้งแรกๆอาจจะไม่ค่อยชินนะครับแต่ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะไอ้นี่เองนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้แปะมาสักพักแล้ว นะ ก็เลยตัดตรงนี้ไม่ค่อยเรียบนิดนึง <coughs> โอเคนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ